ดื่มมันเข้าไปความวีบ
ไม่บอก
ปาเช็คพุ่มไงเมื่อกี้เดี๋ยวแบบมีคนอยู่อะไรเงี้ย
ลำแสงพิฆาตดวงตา
ถ้าคุณยังไม่หยุดแย่งคอนเทนต์ของผม คุณควรจะระวังแก๊ง เอ็ม ไอ แอล เอฟ ติดตามของผม ขับไปได้บายหน้าบ้านคุณ
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละ
Enjoy ครับผม
เป็นอะไร
ไอ้ชาติเปรต
หลอกอะไรจะโกนตีนไปไหนเนี่ยเด็กเปรต
อยู่ไหน
หมดเพชรชัน
อ่า ไอ้ก้ามันมีดกูไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังกู
ขึ้นจักรวาล
เป็นอะไรหลอกอะไรจะโกนตีนไปไหนเนี่ยเด็กเปรต
ปาเช็คพุ่มไงเมื่อกี้เดี๋ยวแบบมีคนอยู่อะไรเงี้ยโดนกิจงายตั้งตี้ดักตบคา stream จึงต้องใช้พลังแห่งลิงวัดหนังไป
ระเบิดตู
อะไร
ม
เอาคืน
หลอก โกนตีนไปไหนเนี่ยเด็กเปรต
ไอชาติเปรตเหยียดแม้นะซื้อพิมพ์กูอยู่ไหน
มึงจะมาคลิ้นมากกว่ากูเป็นไปไม่ได้มึงจะเอจีมากกว่ากูกูไม่ยอม
อ่า
Enjoy ครับผม
ไอ้เหี้ยก้ามันมีดกูเชี่ยมันมาตอนไหนวะ
เยี่ยมกำหม่อมจักรวาล
เป็นอะไรหลอกอะไรจะโกนตีนไปไหนเนี่ยเด็กเปรต
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละ
ข้างข้างแล้วข้างแล้ว
เป็นอะไรหลอกอะไร
ไอชาติเปรตเหยียดแม้นะซื้อ
โกนตีนไปไหนเนี่ย
Enjoy
พิมพ์กูอยู่
เด็กเปรต
ครับผม
ไหน
ลิงวัดหนังรับบทวายร้ายขัดขวางความรักของกิจงายและแป้งสามป๋อง
เป็นอะไรหลอกอะไร
มึงจะมาคลิ้นมากกว่ากูเป็นไปไม่ได้มึงจะ
ติ
ได้อาหารมื้อแรกมาแล้วเพื่อน
เอจีมากกว่ากูกูไม่ยอม
ยำกระหม่อม เพชรเสือฟลามิง
หลอกอะไร
Enjoy ครับผม
โคนติงไปไหนเด็กเปรต
ข้างข้างข้างแล้วข้างแล้ว หมายมีโคตรเดือดอ่ะ ยำกระหม่อม
อ๋อตอนทีครับตอนทีตอนทีตอนที